เซงกัน
Millimètres, hein.
เซงกันมิลลิเมตร
Oui, parce qu'il y a plus, mais comme le seau il est plus gros là,
อ่า
ça fait plus petit. Là, il y a plus, mais ça va faire cinquante, cinquante litres pour le mètre.
อ่า ห้าสิบลิตร ต่อตารางเมตรเนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่คิดเรียบร้อยน้องเลยจ้ะพี่น้อง ให้ดูสภาพนะจ๊ะเนาะตอนนี้เรา ฮะ
Ah,
ลาบาทู อันนี้เป็นหลังบ้านเนาะจ๊ะเนาะ ท่วม เป็นหลังบ้านเราเนาะจ๊ะเนาะ เผอิญวันนี้ฝนตกตอนที่เราอยู่บ้านเรายังไม่ได้ไปนาเด้อพี่น้องเด้อ
Le miel, il reste pas.
ปักเตียเฉลิเซก
Miel partir aussi.
เซกอวังปักเตีย
Ah.
พอบ้านเบ้าถึงมิมเนาะจ๊ะเนาะ มิมมีอยู่หังมิมอยู่หังหนึ่งจ้ะมันไปแล้ว อันนี้เป็นทางน้ำเนาะจ๊ะเนาะ
On devrait aller voir ciao, ciao, hein.
เว้ยเว้ยเว้ย
Voir si ça.
ทางน้ำที่เขามีท่อออกสวนยางเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหลังบ้านเขาไม่ให้ออกเนาะจ้ะเราก็เลยเอาออก ตรงสวนเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นให้เอาออกอยู่พี่น้อง นี่ คือเขาวางระบบน้ำไว้เรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะน้ำกระจอกตรงนี้ แล้วมันมี ใบไม้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ คือเราตัดตัดขึ้นเรียบร้อยเนาะจ้ะ อืมหลังบ้านขาวพี่น้อง บ่เต็มแต่ว่ามีเนาะจ้ะเนาะ
Ah, le truc là.
อ๋อปลาอีซี เคลียร์ขี้เหงื่อออกพี่น้อง เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะว่าจะใช้เวลาแห้ง กี่นาทีนะจ๊ะอันนี้เป็นเหล้าพี่น้อง อันนี้เป็นเหล้านะจ๊ะเนาะ ที่บ้านเราอันนี้ให้ดูหลังบ้านนะจ๊ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ มันก็เปียกตัวพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านที่เราอยู่อาศัยนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็เป็นเหล้า อันนี้เป็นโรงรถไถเก่าเนาะจ๊ะเนาะตอนนี้รถไถก็อยู่เฮือนพ่อเฮือนแม่จ้ะ ส่วนสีส้มเป็นครัวเนาะจ๊ะเนาะหลังคาสีส้มน่ะเป็นครัว แล้วก็เฮือนใหญ่เนาะจ๊ะเนาะแล้วก็ต่อออกมาเป็นโรงรถจ้ะ โรงรถมีอยู่สองจอดได้สองคันสามคันเนาะจ๊ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้อยู่เฮือนเนาะจ๊ะเนาะ อยู่บ้านเราได้เห็นน้ำท่วมหลังบ้านจ้า